สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคม ครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ ราศีกุม ปักหลังเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีกุมประมาณว่าราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาถึง สิบสี่ มีนาคม ครับ และวันนี้ขอบคุณสำหรับการเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำวันนี้ตรอกโรงยาจังหวัดอุทัยธานี เป็นไฮไลท์อันหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานี ครับ จากอิทธิพลของดาวที่มีการย้ายในปักหลังนี้ มีดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวอังคารเนี่ยครับ จะมี อิทธิพลเหล่านี้ จะทำให้ชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง โอเค อันดับแรกคือดาวอังคาร ดาวอังคารมาในภพของเพื่อนฝูง ได้คู่ธาตุกัน ฉะนั้น การพยากรณ์คือ จะมีการพบเจอ จะมีการไปเที่ยวกัน ระหว่างเพื่อนฝูง ครับ และจากปัจจัยเมื่อกี้ พอได้คู่ธาตุกัน มีการพบเจอกัน มีการทำงานร่วมกัน หรืออาจจะเรียกว่าอีกอย่างคือการทำงานกันเป็นทีม จะส่งผลสำเร็จให้ชาวราศีกุมได้เป็นอย่างดี ครับ อันดับที่สอง ดาวศุกร์ได้มีการย้ายตำแหน่ง ฉะนั้นแนวความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ งานใหม่ๆ ความรับผิดชอบใหม่ๆ จะเข้ามาให้ชาวราศีกุมอีก การรับผิดชอบงานที่มากขึ้นกว่าเดิม ครับ ส่วนเรื่องการเงินของชาวราศีกุมปักหลังนั้น ในดาวภพของการเงินนั้นดีทั้งคู่ ซึ่งตกกันตำแหน่งเกษตราธิบดี ฉะนั้น ทั้งเรื่องของ งานประจำ ก็มีรายรับเข้ามามั่นคงสม่ำเสมอ ส่วนงานเสริมนั้นก็เข้ามามั่นคงสม่ำเสมอจากโปรเจกต์อะไรก็ตามต่างๆนานาที่คุณได้ทำอยู่ ส่วนเรื่องการรั่วไหลของเงินนั้น ราศีนี้ถือว่าโชคดีมากยังไม่มีอะไรที่จะเข้ามาทำร้ายคุณได้ ครับ ส่วนเรื่องความรักของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ดาวพุธนั้นได้โคจรเข้ามาในตำแหน่งที่ดี ฉะนั้น การติดต่อสื่อสาร การไปเที่ยวกัน การ ความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมกับคู่นั้น ดีอยู่เสมอครับช่วงนี้ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ก็น่า ก็จะมีคนเข้ามา ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นั้น มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจจะเข้ามาในช่วงปักหลังนี้ของเดือนมิถุนายน ส่วนเรื่องโชคลาภของชาวราศีกุมนั้น โชคลาภของสองปักนี้ของปักนี้มักจะมาจากการทำงานเสมอ คู่ค้าจะให้โชคลาภมากกว่าจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชค ฉะนั้นขอให้ขยันทำงาน และคุณก็จะมีโชคลาภเสมอ อาจจะมีมากกว่าที่คุณคิดด้วย เนื่องจากภพของคู่ค้านั้นดีมาก คุณอาจจะมีโบนัส คุณอาจจะมี คุณอาจจะมีรายรับที่ได้มากกว่าประจำครับ ส่วนเรื่องสุขภาพของชาวราศีกุมนั้น ปักนี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่าไม่มีดาวที่มาตก จังหวะที่ไม่ดี ครับ และนี่ก็คือภาพรวมของชาวราศีกุมที่จะพยากรณ์ในปักหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และถ้าอย่างไรก็ตามคลิปนี้ก็เป็นภาพรวมหวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างในการเอาไปปรับตัวใช้ในเป็นแนวทางในชีวิต ถ้าอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ